ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเป็นซาวด์ channel ครับ มื้อนี้ มาฮอดแล้วครับ บ้านสะเอิง อำเภอท่าตูมครับ รถแห่นกคุ้มอืดหน่วยที่สอง เอฟ ซี รอเต็ม รอไอติม
บ่แซ่บอันนั้นก็บ่แซ่บยังแซ่บเอาเนาะ หันใหญ่หันใหญ่วันนั้นมันเดิน
นี่อันนี้สิบสองบาทมาค่ะไปซื้อไอติมกันนะ
อืมไอติมนำมาจอมผาไปนี่
อ่าอ่า เอามาแมน
อ๋ออันนี้ก็ได้ อันนี้แหละ
นั่น
ไอติมนี้
เอา
ไอติมไอ้อันนี้บ่
มาได้จอมผาหมดแล้วเนาะ
แมกโนเรีย
ไอติมนี้มาแต่จอมผาวันนี้ครับไอติม
เออจะพาเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาไปในงาน ทีมงานนักดนตรีมาถึงแล้วครับ นกคุ้มอืดมิวสิค
จอดรถไหนงานนี้แค่ไหนเขาก็พาแลนมา
ทีมดนตรีเขาอยู่ข้างในนะครับ จะไปอยู่ทางไหนเด้อ รถนาครถนาค
เอารุ่นนี้ยับออก
ครับนี่ครับ โอ้ จังจังจัง นักร้องมาแต่สิบโมงเช้าพ่อเว้ย มากินข้าวอย่างเดียว ฮะ เสียบ่ได้เอามา งานบวชงานบวชแม่ครัวกำลังยองกับเขา ตอนนี้บ้าน บ้านสะเอิง อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทีมงานนักร้องนักดนตรีรถแห่นกคุ้มอืดมิวสิก ครับ เดี๋ยวจะลอยกับแห่นะครับ ทีมงานมาหอดกินเขาวกินน้ำ มาแต่ย่ำเลย
อุ้ย ตกใจ
แต่สิบโมง
มากินข้าวเลยครับ
มาแต่สิบโมง ว่าต้องเพิ่มเขา ต้องเพิ่มเขาครับต้องลอง มากินเขาวครับพี่น้องมา เอาคลิปนี้เอาไว้สมิธซะก่อนครับเดี๋ยวเราทีมงานจะแต่งต้นแต่งโต้กินเขาวกินน้ำซะก่อนนะครับแล้วค่อยถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับผม